กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่อง ทำไมรัชกาลที่ 5 เปลี่ยนพระราชหฤทัยไม่ทรงอัญเชิญพระพุทธชินราชมากรุงเทพ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เมื่ออัญเชิญออกจากพระวิหารนั้น ราษฎรพากันมีความโศกเศร้า ร้องไห้เป็นอันมาก เงียบเหงาสงัดไปทั้งเมืองเหมือนศพลงเรือน เป็นข้อความตอนหนึ่งในพระราชปรารภเรื่องพระพุทธชินราชซึ่งมีพระราชประสงค์อัญเชิญจากเมืองพิษณุโลก มาประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เมื่อทรงทราบถึงความหวงแหนของชาวเมืองจึงทรงหวนคิดถึงครั้งที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ได้ทรงอัญเชิญพระพุทธชินสีห์ จากเมืองพิษณุโลกนำมาประดิษฐานณวัดบวรนิเวศวิหาร ครั้งนั้นชาวเมืองแสดงออกถึงความหวงแหนพระพุทธชินสีห์ และคับข้องใจในการหักหานกระทำตามอำเภอใจ ของผู้มีอำนาจจากส่วนกลาง แต่มิอาจทำสิ่งอันใดเป็นการขัดขวางได้ จึงได้แต่มีความโศกเศร้าร้องไห้เป็นอันมาก ด้วยพระราชดำริถึงเหตุการณ์ครั้งนั้น ทำให้เข้าถึงพระราชหฤทัย และทรงเห็นใจชาวเมืองพิษณุโลก อันเป็นสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้เปลี่ยนพระราชหฤทัย ไม่อัญเชิญพระพุทธชินราช จากเมืองพิษณุโลกมายังกรุงเทพ พระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลก มาตั้งแต่สร้าง แม้จะไม่ปรากฏหลักฐานการสร้าง แต่จากเรื่องราวพงศาวดารเหนือ และการวิเคราะห์ของนักประวัติศาสตร์ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในรัชสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยแห่งกรุงสุโขทัยประมาณพุทธศักราช 1900 เป็นพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง5 ศอก 1 คืบ 5 นิ้ว สูง 7 ศอก มีพุทธลักษณะที่งดงามสมบูรณ์ยิ่ง ตำนานการสร้างพระพุทธชินราช การสร้างพระพุทธชินราชครั้งนั้น เล่าสืบกันมาว่า กว่าจะสร้างสำเร็จก็มีเรื่องราวที่เต็มไปด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ พระพุทธชินราชสร้างขึ้นพร้อมกับพระพุทธรูปอีก2 องค์คือพระศรีศาสดาและพระพุทธชินสีห์ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการสร้างพระพุทธรูป3 องค์นี้ ในรูปของตำนาน กล่าวถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ และความพิเศษสุดของพระพุทธชินราชว่า แม้จะเป็นการสร้างโดยพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ มีบุญญาธิการมากล้น แต่การสร้างก็ยังไม่สำเร็จ ต้องร้อนถึงพระอินทร์ทรงลงมาช่วยสร้าง พระพุทธรูปองค์นี้จึงสำเร็จ ในตำนานพงศาวดารเหนือ กล่าวถึงพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกมีพระราชประสงค์จะสร้างพระพุทธรูป3องค์ ลักษณะเดียวกัน ขนาดเท่ากัน เพื่อประดิษฐานไว้ที่เมืองพิษณุโลก ครั้งนั้น โปรดให้หาช่างที่มีฝีมือดีที่สุด เพื่อมาปั้นหล่อพระพุทธรูปทั้ง3องค์ เช่นบาพิษณุ บาพรหม บาธรรมราช และบาราชกุศลเป็นต้น การหล่อพระพุทธรูปสำเร็จสมบูรณ์เพียง2องค์ คือพระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา ส่วนพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งนั้น แม้จะหล่อใหม่ถึง3ครั้ง ก็ยังปรากฏว่า ทองไม่แล่นทั่วองค์พระ พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกจึงทรงตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอให้ผลบุญทั้งหมดที่ทรงสร้างและสั่งสมมา ทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ช่วยดลบันดาลให้การหล่อพระพุทธรูปสำเร็จดังพระราชประสงค์ ในตำนานอ้างถึงสัจจะอธิษฐานของพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกว่าทำให้ร้อนถึงอาสนะของพระอินทร์ต้องทรงแปลงองค์เป็นชีปะขาวเสด็จลงมาช่วยในการหล่อพระพุทธรูปองค์นี้ นับแต่ทรงคุมพิมพ์ปั้นเบ้าคุมการเททอง จนการหล่อพระพุทธรูปองค์นี้สำเร็จสมบูรณ์งดงาม ทองแล่นทั่วทั้งองค์ และยิ่งเป็นมหัศจรรย์จนเกิดความเชื่อมั่นถึงอภินิหารของพระพุทธรูปองค์นี้เป็นทวีคูณ เมื่อปรากฏตรีศูลอันเป็นเครื่องหมายแทนองค์พระอินทร์ที่พระนราชของพระพุทธรูป และยิ่งตอกย้ำความเชื่อโดยกล่าวถึงสถานที่ต่างๆ ที่เกี่ยวพันกับการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ เช่น บ้านปะขาวหาย คือสถานที่ที่ชีปะขาวหายตัวไป และเมื่อสร้างวัดขึ้นในบริเวณนั้น จึงได้ตั้งชื่อว่า วัดตาปะขาวหาย ยังมีศาลตาปะขาว ซึ่งประดิษฐานรูปตาปะขาว เป็นรูปชายชรายืนสะพายย่าม มือขวาถือไม้เท้า ศาลตาปะขาว เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าศาลาช่องฟ้า เพราะเป็นบริเวณที่ช่องฟ้าเปิดสำหรับให้พระอินทร์เสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ เรื่องราวในตำนานจบอย่างสมบูรณ์โดยมีชื่อสถานที่ที่สอดคล้องกับเหตุการณ์ จึงเป็นเรื่องที่เล่าขาน รับรู้และเชื่อถือกันในหมู่ประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะชาวพิษณุโลก และจังหวัดทางภาคเหนือ ที่ส่วนใหญ่ให้ความเชื่อถือตำนานนี้เป็นอย่างยิ่ง พระพุทธรูปคู่เมืองพิษณุโลกสู่กรุงเทพ แม้เรื่องราวตำนานจะเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ แต่ก็มีหลักฐานอื่นๆให้นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกในตำนานคือสมเด็จพระมหาธรรมราชาลิไทยพระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย และทรงเป็นผู้สร้างพระพุทธรูปทั้ง3องค์ขึ้น ด้วยพระราชหฤทัยที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างสูง พระพุทธรูปทั้ง3องค์ได้ประดิษฐานอยู่ในเมืองพิษณุโลกตลอดสมัยอยุธยา จนชาวเมืองมีความรู้สึกว่า พระพุทธรูปทั้ง3องค์ คือสมบัติอันล้ำค่าของชาวเมืองพิษณุโลกจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น อันเป็นช่วงเวลาที่มีการอัญเชิญพระพุทธรูปจากหัวเมืองลงมาประดิษฐานยังพระอารามต่างๆในกรุงเทพเป็นจำนวนมาก ครั้งนั้นพระศรีศาสดาและพระพุทธชินสีห์ก็ได้ถูกอัญเชิญมายังกรุงเทพองค์แรกคือพระศรีศาสดา เจ้าอาวาสวัดบางอ้อยช้างจังหวัดนนทบุรี ได้อัญเชิญพระศรีศาสดาจากเมืองพิษณุโลก มาประดิษฐานที่วัดอ้อยช้างระยะหนึ่ง ครั้นสมเด็จพระยาบรมมหาพิชัยญาติทัตบุญนาคทราบเรื่อง จึงได้ขออัญเชิญพระศรีศาสดา มาประดิษฐานเป็นพระประธานที่วัดประดู่ชิมพลี ซึ่งเป็นวัดที่ท่านสร้างขึ้น ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบและมีพระราชดำริว่า พระศรีศาสดานั้นสร้างขึ้นพร้อมกับพระพุทธชินสิงห์ ซึ่งเวลานั้นได้ถูกอัญเชิญมาเป็นพระประธานที่วัดบวรนิเวศวิหาร จึงโปรดให้อัญเชิญพระศรีศาสดามาประดิษฐานที่วัดบวรนิเวศวิหารด้วย ปัจจุบันพระศรีศาสดาประดิษฐานที่วิหารพระศาสดาวัดบวรนิเวศวิหารส่วนพระพุทธชินสีห์นั้นเดิมประดิษฐานอยู่ที่วิหารทางทิศเหนือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองพิษณุโลก ต่อมาพระวิหารนั้นชำรุดทรุดโทรมลงสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพจึงโปรดให้อัญเชิญพระพุทธชินสีห์มายังกรุงเทพ ครั้งนี้เอง ที่มีเรื่องเล่าลือกันถึงความรู้สึกหวงแหนในพระพุทธรูปองค์นี้ ในเวลาเดียวกัน ก็แสดงถึงความคับข้องใจในการหักหานกระทำตามอำเภอใจของผู้มีอำนาจจากส่วนกลาง ครั้งนั้นชาวเมืองทั้งปวงแสดงออกถึงความรู้สึกนี้ในรูปของความโศกเศร้า ดังเป็นเรื่องที่เล่าขานกันสืบต่อมาถึงความรู้สึกนี้ ในรูปแบบของความโศกเศร้าดังเป็นเรื่องที่เล่าขานสืบกันมาถึงอาการของชาวเมืองพิษณุโลกครั้งนั้นว่า เมื่อเชิญออกจากพระวิหารนั้น ราษฎรพากันมีความโศกเศร้า ร้องไห้เป็นอันมาก เงียบเหงาสงัดไปทั้งเมืองเหมือนศพลงเรือนและยังเล่าต่อถึงผลการอัญเชิญพระพุทธชินสีห์ออกจากเมือง ตามความเชื่อของชาวเมืองว่า แต่นั้นมาฝนก็แล้งไปถึง3 ปี ชาวเมืองพิษณุโลกได้รับความยากยับเป็นอันมาก และข่าวลือที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ กรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพก็ทรงพระประชวรพระโรคมารน้ำได้ปีเศษก็เสด็จสวรรคต อย่างไรก็ตาม พระพุทธชินสีห์ก็ได้ถูกอัญเชิญมายังกรุงเทพ ครั้งแรกโปรดให้ประดิษฐานที่มุกหลังพระอุโบสถจตุรมุข วัดบวรนิเวศวิหาร ครั้งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงผนวด ได้เสด็จไปประทับณวัดบวรนิเวศวิหาร จึงโปรดให้อัญเชิญพระพุทธชินสีห์มาประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ ครั้งนั้นโปรดให้หล่อแท่นฐานองค์พระพุทธรูปด้วยทองสำริด กะไหล่ทองคำ มีพระรัศมี ฝังเพชรที่พระอุณาโลม พร้อมทั้งปิดทององค์พระพุทธรูป รัชกาลที่ 5 เปลี่ยนพระราชหฤทัย จำลองแบบพระพุทธชินราช เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามขึ้น ครั้งนั้นโปรดให้ส่อหาพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงาม เพื่อมาประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ ครั้งนั้นมีทั้งผู้อัญเชิญพระพุทธรูปจากที่ต่างๆมาให้ทอดพระเนตร และที่ไม่สามารถอัญเชิญมาได้ ก็ถ่ายรูปมาให้ทอดพระเนตร พระองค์พอพระราชหฤทัยและความงามของพระพุทธชินราช ซึ่งไม่มีพระพุทธรูปองค์ใดจะงามเสมอ จึงตั้งพระราชหฤทัยจะอัญเชิญพระพุทธชินราช มาประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ แต่ครั้นสมุหเทศาภิบาล มณฑลพิษณุโลก กราบทูลถึงความรู้สึกหวงแหนพระพุทธชินราชของชาวเมือง และได้เท้าความถึงครั้งที่กรมพระราชวัง บวรมหาศักดิพลเสพ ทรงอัญเชิญพระพุทธชินสีห์จากพิษณุโลกมากรุงเทพ ความรู้สึกหวงแหนที่แสดงออกในรูปแบบของความโศกเศร้า และเงียบสงัดทั้งเมือง เปรียบได้เหมือนบรรยากาศเวลายกศพลงจากเรือน ทำให้เข้าพระราชหฤทัยและทรงเห็นใจชาวเมืองพิษณุโลก ทรงเปลี่ยนพระราชหฤทัยให้ช่างจำลองแบบพระพุทธชินราช โดยมีพระสิทธิปฏิมา จางวางช่างหล่อขวา เป็นหัวหน้าช่างถ่ายแบบและหล่อ ใช้ทองหนักทั้งหมด 3,940 ช่าง เมื่อแล้วเสร็จจึงโปรดให้อัญเชิญมาประดิษฐานในพระประธาน ในอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่สิ่งสำคัญที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนพระราชหฤทัยของรัชกาลที่ 5 ในการที่จะไม่ทรงอัญเชิญพระพุทธชินราช มาจากพิษณุโลก คือพระเมตตาอันเป็นพระคุณสมบัติพิเศษ ของพระมหากษัตริย์สยาม ที่ทำให้ทรงสามารถครองใจประชาชน ให้มีความจงรักภักดีในพระองค์ ได้ตลอดพระชนชีพ หรือแม้เสด็จสวรรคตตราบจนถึงทุกวันนี้ ขอขอบคุณแหล่งที่มา เว็บไซต์ศิลปะแม็ก .com และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ